สำหรับหนึ่งในปุ๋ยยอดนิยมที่หลายคนเลือกใช้ ต้องขอยกให้ปุ๋ยเร่งดอกของ Golden Flower สูตรนี้ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์สูตรเร่งดอกโดยเฉพาะ เหมาะสำหรับพืชไม้ดอกเช่น กล้วยไม้ แคคตัส กุหลาบ และอื่นๆ ทำมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ โดยใช้สารสกัดชีวภาพเข้ามาผสมผสาน ผ่านการรับรองผลจากนักวิชาการเกษตร มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัย ช่วยเร่งดอกบำรุงก้าน เพิ่มสีสันผู้ที่เพิ่งเคยใช้ปุ๋ยเป็นครั้งแรก สามารถทำตามคำแนะนำข้างผลิตภัณฑ์ได้ง่ายๆ โดยผสมน้ำตามอัตราส่วนแล้วฉีดพ่นใบ หรือฉีดใส่บริเวณรากเพื่อให้ต้นไม้ดูดสารอาหารได้ทันที ดอกไม้โตช้าสีไม่สวยก้านขั้วดอกไม่แข็งแรงทำให้กลีบดอกร่วงง่าย ลองใช้ปุ๋ยของ Osmocote ตัวนี้ดูครับ ปุ๋ยเคมี Osmocote สูตรนี้เป็นสูตร หนึ่ง สอง สอง ห้า หกบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฟอสฟอรัสที่ช่วยบำรุงดอกเป็นพิเศษ ทำให้ดอกไม้มีสีสดสวยแข็งแรงและขยายช่อไวมาในรูปแบบเม็ด แห้งใช้โรยบนหน้าดินบำรุงต้นไม้นานถึง หก เดือน เพราะตัวเมล็ดปุ๋ยถูกเคลือบด้วยสารเรซินธรรมชาติ น้ำที่ถูกรดบนต้นไม้จะค่อยๆละลายสารอาหารสู่รากช้าๆ ทำให้ต้นไม้ดูดซึมได้ดีปลอดภัย เหมาะกับไม้ดอกไม้ประดับที่สุดครับ ปุ๋ยเคมี YaraMila สูตร หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ปุ๋ยจำนวนมากเพื่อบำรุงผลผลิตสำหรับการสร้างรายได้ ราคาถูกไม่เปลืองต้นทุนโดยสูตร หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก เป็นสูตรที่มีความสมดุลของสารอาหารและธาตุมากที่สุด เพราะถูกคำนวณให้มีสารอาหารประกอบภายในปุ๋ยเท่ากัน สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะบำรุงลำต้น บำรุงรากเพิ่มผลผลิตเร่งการเจริญเติบโตของดอกไม้และใบไม้ มีข้อแนะนำในการใช้คือควรศึกษาวิธีการใช้ปุ๋ยชนิดนี้ข้างผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สามารถปรับวิธีใช้งานปุ๋ยกับชนิดพืชของคุณได้ครับ หากคุณมองหาปุ๋ยเร่งดอกที่ใช้สำหรับไม้ดอกไม้ประดับในห้องนอนเล็กๆ หรือที่บ้านเราขอแนะนำปุ๋ยเร่งดอกตัวนี้ของ Little Bird โดยปุ๋ยเร่งดอกชนิดนี้เป็นปุ๋ยน้ำสูตรที่ช่วยในการเร่งการออกดอกและบำรุงให้ก้านของดอกแข็งแรง เหนียวมีส่วนผสมของสารชีวภาพปลอดภัยใช้บำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพกับพืชจำพวก แคคตัส ไม้ดอกไม้ใบไม้ประดับไม้ผล โดยเฉพาะกระปุกเล็กเก็บง่ายถือเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อปุ๋ยเร่งดอกยอดนิยมสำหรับคนรักต้นไม้ขนาดเล็กที่ใช้งานไม่ยุ่งยากครับ SRK ช่องาม เป็นยี่ห้อปุ๋ยน้ำยอดนิยมที่หลายคนเลือกใช้ ปกติแล้วมีหลากหลายสูตรให้เลือกซื้อ โดยสูตรที่เรานำมาแนะนำในวันนี้เป็นสูตรที่ใช้สำหรับการบำรุงไม้ดอก โดยเฉพาะฉลากผลิตภัณฑ์เป็นสีชมพู ถูกผลิตขึ้นเป็นรูปแบบของปุ๋ยน้ำเพื่อง่ายต่อการใช้งานเพียงผสมกับน้ำตามปริมาณที่แนะนำ มีประสิทธิภาพเรื่องการเร่งดอก เปิดตาดอกขยายดอกบำรุงดอกได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือเป็นสูตรที่ปราศจากสารเคมีปลอดภัยคุ้มในราคาไม่ถึง ห้าสิบ บาท แม้ขวดเล็กมาในปริมาณเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่รับรองว่าใช้งานได้ยาวนานสบายกระเป๋าแถมยังได้ปุ๋ยคุณภาพดีอีกด้วย ปุ๋ย ห้า นางฟ้าทรงฉัตร เป็นปุ๋ยเคมีเร่งดอกสูตร แปด สอง สี่ สอง สี่ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่เน้นเพิ่มสารอาหารและธาตุจำพวกฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเป็นสูตรที่เน้นหนักไปที่พืชไม้ดอกกับไม้ผลเป็นพิเศษ การันตีได้ว่าใช้เพื่อบำรุงและเร่งการเจริญเติบโตของดอกไม้ได้เป็นอย่างดี ให้ปริมาณมากถึง หนึ่งพัน กรัมใช้งานได้อย่างยาวนาน มีปริมาณที่ควรใช้แนะนำอย่างชัดเจน ทั้งนี้คุณควรศึกษาปริมาณการใช้ปุ๋ยเร่งดอกสูตรนี้ก่อนใช้งานเพื่อให้ต้นไม้ได้รับสารอาหารในปริมาณที่ถูกต้อง เพราะหากให้ปุ๋ยเคมีในปริมาณเยอะเกินไปอาจส่งผลเสียต่อต้นไม้ในระยะยาวได้ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นปุ๋ยเร่งดอกแบบอนินทรีย์หรือมีส่วนประกอบจากสารเคมี มาในรูปแบบอัดเม็ด ด้วยความที่เป็นสูตร เก้า สอง สี่ สอง สี่ ปุ๋ยตัวนี้จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งปุ๋ยเร่งดอกที่เหมาะสมสำหรับนำมาใช้บำรุงดอกไม้ให้บานไวและสีสวยยิ่งขึ้น อีกทั้งเพราะมีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสจำนวนมาก ทำให้ปุ๋ยชนิดนี้เหมาะสำหรับการนำมาใช้บำรุงพืชที่มีผลหัวใต้ดิน ช่วยเพิ่มรสชาติให้ผลผลิตได้ราคาเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น เหมาะกับกลุ่มเกษตรกรที่เน้นการปลูกพืชหัวใต้ดินและผู้ที่ต้องการบำรุงไม้ดอกครับ ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์รูปแบบอัดเม็ด ปราศจากสารเคมีใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อผู้ใช้และต้นไม้ อีกทั้งยังเพิ่มกรดซิลิคอนและเชื้อไตรโครเดอร์มาที่มีประสิทธิภาพช่วยบำรุงต้นไม้ได้ดียิ่งขึ้น ถือเป็นปุ๋ยเร่งดอกอีกหนึ่งยี่ห้อที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีที่สำคัญความพิเศษของปุ๋ยตัวนี้คือไม่ทำให้ดินที่ใช้ปลูกเสียหายจากการถูกทำลายเพราะสารเคมี แถมยังช่วยเพิ่มสารอาหารสู่ดินช่วยให้ต้นไม้ดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นรับรองว่าดอกไม้บานไวสีสวยสดก้านดอกแข็งแรงแถมบำรุงได้ยาวนานขึ้นเพราะมาในรูปแบบเม็ดแห้งที่ไม่ถูกดูดซึมเร็วจนเกินไป หากคุณกำลังมองหาปุ๋ยเร่งดอกที่เน้นไปที่แร่ธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเป็นหลัก เราขอแนะนำปุ๋ยเคมีสูตร เก้า สอง ห้า สอง ห้า จากยี่ห้อ กระต่าย ถุงนี้เลยครับ เพราะเป็นสูตรที่เน้นบำรุงพืชผลและพืชดอกโดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรที่ต้องการเพิ่มผลผลิตสามารถใช้ปุ๋ยตัวนี้บำรุงได้ เพราะนอกจากปุ๋ยสูตรนี้จะมีประสิทธิภาพในการบำรุงลำต้นแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมสารอาหารเพื่อทำให้ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นและออกผลผลิตเร็วขึ้น รวมถึงช่วยเร่งไม้ดอกให้สีสันสวยงาม ใครที่เน้นหนักไปที่การเพิ่มผลผลิตลองปุ๋ยสูตรนี้ดูครับ ปุ๋ยเคมีจากเรือใบไข่มุก อาจไม่ใช่ปุ๋ยที่เน้นการเร่งดอกโดยตรง แต่ก็มีประสิทธิภาพในการช่วยบำรุงไม้ดอกได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะปุ๋ยเคมีของเรือใบไข่มุกสูตร สอง ห้า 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 ตัวนี้เป็นสูตรที่เน้นการบำรุงใบของพืชและช่วยเร่งการเจริญเติบโตของผลต่างๆ ส่งผลให้มีประสิทธิภาพช่วยเร่งการออกดอกของพืชได้ เพียงแต่หากเทียบกับปุ๋ยยี่ห้ออื่นๆ แล้วปุ๋ยตัวนี้จะเน้นในการบำรุงผลของพืชและตัวใบมากกว่าการบำรุงดอก ถ้าคุณกำลังมองหาปุ๋ยที่ช่วยเร่งดอกโดยตรงไม่ใช่เพื่อเร่งผลของพืชด้วย ปุ๋ยตัวนี้อาจไม่ใช่คำตอบครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด